ใจดวงเดียว แต่มีสองทางเดิน ทางที่จำต้องเดินไปตามเส้นทางคนเดียว เขาไม่เคยข้องเกี่ยว ข้องแวะ หาเรื่องผู้ใด เพราะตามนิสัย เขาเป็นคนจิตใจที่โอบอ้อมอารี เขานั้นเป็นคนดี ที่มีแต่คนรักใคร แต่ในห้วงหัวใจ ใครเราใครจะรู้ มันช่างน่าอดสู ที่ดันไปรู้เรื่องราว ข่าวบ้านการเมือง ลือเรื่องดังช่อนไปไกล ไม่ใช่ใครที่ไหน ครูไทยใครจะไม่รู้ ข่าวบ้านการเมือง ลือเรื่องดังช่อนไปไกล ไม่ใช่ใครที่ไหน ครูไทยใครจะไม่รู้